สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่ผมซีเกอร์ทีวีอีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะก็อยู่ใน map ตกปลากันนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดู skin ใหม่นะครับนะของเบ็ดนั่นเองนะครับนะเป็น skin เบ็ดฟรีนะครับมันก็ไม่เชิงฟรีหรอกนะฮะแต่ว่าเราแค่แบบไม่ต้องเติมเงินหรือว่าไม่ต้องเติม Robux นะครับเราแค่แบบฟาร์มเงินในเกมนะแล้วก็มาซื้อกับไอพ่อค้าตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะก็มี skin ใหม่เข้ามานะครับผมนะผมไม่แน่ใจว่าเป็น skin ของเบ็ดอะไรเหมือนกันนะมันชื่อ Storm อะไรเนี่ย Bringer นะครับผมแล้วก็อะไรไม่รู้เนปจูนนะครับผมนะก็มีเบ็ดอะไรไม่รู้ skin เยอะแยะเลยนะเดี๋ยวลองดูกันนะครับผมนะแล้วก็มีอีกว่าอันนี้อันนี้นะอันนี้นะอันเดิมป่ะอันนี้อันนี้อันเดิมนะครับผมนะอันนี้อันเดิม ไอ้พวกนี้ก็น่าจะอันเดิมนะครับผมนะดูจากทรงละนะฮะเอออันเดิมอันเดิมเนี่ยสกล่อง skin ใหม่นะฮะก็คือเป็นกล่องนี้นั่นเองนะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวผมจะมาล่านะครับผมนะ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง เปอร์เซ็นต์นะครับผมนะตังค์ผมมีห้าสิบสองล้านนะครับผมนะจากร้อยจากร้อยเจ็ดสิบล้านนะผมไปซื้อแบบมือโซนไงผมไปซื้อโทเทมแบบโทเทมใหม่สองอันเลยผมไม่รู้โทเทมใหม่สองอันมันทำอะไรได้นะใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมมาทีนะครับผมนะโอเคแต่ก่อนที่จะไปเริ่มกันนะครับผมนะผมเปิดเซิร์ฟออร่าแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะฟาร์มเซิร์ฟออร่านะก็สามารถที่จะติดต่อผมมาได้นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คอมเมนต์นะครับมีค่าเข้านะฮะแล้วผมก็ยังรับ gift game pass ทุก map ด้วยนะฮะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อผมมาได้เช่นกันนะครับผมนะอันนี้โอเคนะครับผมนะก็มาเข้าเรื่องเลยดีกว่านะฮะผมจะสุ่มเลยนะครับผมนะก็จัดไปเลยนะครับผมนะอุ๊ย กด <laughs> เกือบกดผิด จัดไปเลยฮะซื้อมารัวๆฮะอืมอืมอืมอันละสองแสนห้าทุกคน โอเคประมาณนี้พอลองดูฮะ มันมีแบบสุ่มทีเดียวได้ปะเออสุ่มทีเดียวเปิดอะผมอยากได้แบบทีเดียวเลยอะ โอเคลองดู จัดไป กล่องแรกได้เลย ไม่ได้ฮะซันเคนนะครับผมอันนี้เป็นของกากสุดเลยฮะอันนี้ โอเค ผมมีกี่กล่องเนี่ยเมื่อกี้ผมลืมดูเลย ผมมีสิบกล่องฮะสิบเอ็ดกล่องดูว่าจะได้ไหม หมดไปสองล้านนะโอ้โห skin เบ็ดซ้ำนี่ น่าจะไม่ได้อะไรมั้ยนะครับผมนะคือ <laughs> ได้แบบ ถ้าเรามีซ้ำแล้วน่าจะไม่ได้อะไรเพิ่มนะอุ้ย skin นี้ skin ได้เป็น skin ของเอ่อคาเคนนะฮะเดี๋ยวค่อยดูนะครับผมนะเดี๋ยวค่อยดูทีเดียวเลย โอ้ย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  skin อะไรอันเนี้ย Phantom Goon นะครับผมนะผีดิบเหรอ skin เบ็ดอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันนะ skin แบบพวกกากาผมขอไม่ดูก็แล้วกันนะผมไม่ข้ามเฮ้ยอันนี้เออ เดฟดาร์กเน็ตนะฮะเบ็ดอะไรไม่รู้ครับผมสีค่อนข้างดูเท่อยู่นะแต่ว่าเราจะมาล่าสีทองกันนะครับผมนะในคลิปนี้ เงียบเลยอันนี้เป็นอะไรอ่ะ โค โคลัสแชมเปี้ยนเหรอ โคโลโคลัสอะไรสักอย่างฮะ โอ้โหสีทองอีกนิดเดียว คือไม่เห็นสีทองเลยตั้งแต่หมุนมาเนี่ยไม่เห็นสีทองผ่านหน้าเลย เฮ้ยอย่างน้อย เนปจูนรู้สึกว่าเราได้แล้วบ้านเนปจูนอะเออเนปจูนเราได้ละปลาหมึกเราก็ได้แล้วทุกคน โอเคเหลือแค่สีทองนะตรงนี้ โอ้ได้ตังค์คืนมาหกหมื่นฮะทุกคน ตอนเปิด โอ้ไม่เห็นสีทองผ่านหน้าเลยเวอร์จัด อย่างน้อยก็โผล่โผล่หน้า เฮ้ยไอ้เหี้ยกว่าจะได้ไอ้สัตว์เลย โอ้โหทุกคน จากห้าสิบล้านผมเหลือสิบแปดล้านฮะตอนนี้นะครับแล้วกว่าผมจะได้เบ็ดนั้นมานะครับผมนะฮะคือแบบ เหี้ยเกือบร้องนะครับผมนะฮะมาดูเลยก่อนว่ามันเป็นเบ็ดของเบ็ด skin ไหนนะครับผมนะฮะโอเค skin อะไรไม่รู้นะอันนี้เท่หรือเปล่าวะเดี๋ยวลองใช้ดิ โอ้โหเหี้ยแบบแทบร้องอ่ะผมบอกไว้ให้ เอ่อกดใช้แล้วไงต่ออ่ากดนี้ โอเคอันนี้คือ skin ของเบ็ดนี้นะครับผมนะโอ้เป็นไฟนะฮะสุดเท่เลยนะครับผมเนี่ยโอเคช่างมันฮะเราไปดูอันอื่นก่อนดีกว่านะฮะ เออ ผมพลาดอันไหนผมก็ต้องขออภัยด้วยนะผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมได้ skin เบ็ดไหนมาว่าอันนี้เหรอดูดิ เฮ้ยไม่ได้กดใช้นี่หว่า Champion Rod นะอุ้ยอันนี้เท่นะเนี่ยสวยนะนี่ดูดิโอ้กระจอกฮะของกระจอกเราผ่านเร็วๆเลยฮะ อันไหนบ้างวะอันไหน เอ่อ อันนี้ปะโพไซดอน ดูดิ เจ๋งอย่างที่เขาล่ำลือหรือเปล่าอันนี้ก็โพไซดอนนะครับผมนะฮะอืมก็เท่นะเนี่ยทุกคนอารมณ์มันคล้ายๆกับ อันนี้เลยตีศูนย์นะ ก้านเดียวกันหรือเปล่าวะ ไทเดนกับตีศูนย์ เอ่อมีไหนอีก มันคือของอันพันปะ ของ เบ็ดเวลพันปะไม่ใช่หรอแล้วสีทองมันคือ skin เบ็ดอะไรอะ อันนี้อะซูดเหรอ ไม่ใช่ซูดเอ้ยซูดอ๋อเบ็ดของซูดทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวลองดิ โอ้เบ็ดของซูดเราจะได้ใช้หรือเปล่าก็ไม่รู้ฮะผมยังไม่รู้ความสามารถเลยหุ้ยตกเป็นสายฟ้าฮะ เท่อยู่นะครับผมนะแต่ว่าเราไม่ได้ใช้นะเอาจริงนะครับผมนะผมใช้เบ็ดเวลพันดีกว่านะครับผมนะผมรู้สึกว่าเบ็ดเวลพันมันโกงมากนะก็ สุดนะครับผมนะเฮ้ยเอ้ยกูจะร้องนะครับผม <laughs> ก็ดู speed อยู่ที่เท่าไหร่เองเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ luck อยู่ที่เจ็ดสิบนะครับผมนะฮะแล้วก็ control อยู่ที่สองจุด เอ้ย ศูนย์จุดสองห้า นะฮะแล้วก็ resilience นะฮะอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะความสามารถของมันนะก็อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะใครรู้ก็คอมเมนต์มาทีนะครับผมนะผมมองว่ามันก็ ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับผมนะเฮ้ยกูเสียตังค์เปล่าปะเนี่ย แม่งเอ้ย ไม่จะเท่เลยเอาจริงปะ <laughs> แม่งเอ้ยแม่ง ไม่รู้อ่ะใครชอบก็ชอบนะแต่ผมมองว่างั้นๆนะเอาจริงวะ เอองั้นๆอ่ะ ผมชอบไอ้นี้มากกว่านะไอ้อะไรวะไอ้ที่มันเป็นของ ของอาบิสอะ อาบิซอลอะเออที่เป็นสีแดงอะมันเท่กว่าเยอะเลย สายฟ้านะฮะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ดูดิ ก็เท่อยู่นะใช้ได้อยู่ฮะทุกคนอืม ดูดิ แต่ส่วนตัวแล้วผมชอบอันนี้มากกว่า เอ่อไอ้นี่ครับผมอันเนี้ยแม่งเท่กว่าเยอะเลยผมคิดผมนะดูดิที่แบบมีลูกเล่นอะดูดิมีแบบลูกเล่นเป็นกระดูกเป็นซี่พี่ซี่อย่างเงี้ยผมชอบอันนี้มากกว่าอีกนะเอาจริง โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมนะผมเจ็บหนักมากนะสำหรับคลิปนี้นะไปฟาร์มตังก่อนละกันนะโอเค bye ผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม bye เอาจริงเออผมลืมบอกนะผมหมดไปประมาณแบบร้อย ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบกล่องฮะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ร้อย up แน่ๆนะลองไป เออเขาเรียกเอาห้าสิบล้านหาร ไม่ใช่หารเดี๋ยวเอาไปคิดคิดดูนะเพราะมันกล่องกล่องละเท่าไหร่กล่องละสองแสนห้านะลองคิดคิดดูนะสำหรับคลิปนี้ bye ผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม bye